สวัสดีครับพบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับจากเว็บน้อง it.com นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมมาแนะนำ สำหรับคนที่ต้องการใช้สูตรนะครับเป็น ที่เว็บน้อง it.com นะครับจะมีบทความหนึ่งจะเป็น รวมสูตรคำนวณใน Excel นะครับก็จะมีหลายอาชีพเกี่ยวกับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การเงินการบัญชีนะครับก็จะเป็นใบกำกับภาษีหรือว่า กำหนดการผ่อนชำระเงินกู้อะไรพวกนี้ครับที่เกี่ยวกับการเงินการบัญชีนะครับด้านล่างก็จะเป็น invoice นะครับพวก invoice ก็จะเป็นใบเสนอราคาใบแจ้งหนี้ อะไรต่างๆนะครับก็มาเลือกดาวน์โหลดเอานะครับ การเงินนะฮะการเดินทางแล้วก็การขาย สินค้าคงคลังนะครับก็มีให้ดูกันนะครับเลือกเอาไปใช้งานกันดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการผลิตนะครับการศึกษานะฮะก็จะเป็นเรื่องของการตัดเกรดอะไรพวกนี้ครับการกีฬา ทรัพยากรบุคคลนะครับที่อยู่อาศัยนะครับปฏิทินนะครับ เกี่ยวกับพนักงานก็จะเป็น แสดงเวลานะครับแสดงเวลาการทำงานนะครับอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ สุขภาพก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ คุณหมอหรือว่าพยาบาลต่างๆนะครับก็ลองนำไปใช้กันนั้นก็ดูนะครับ วิธีการนะครับตรงนี้มันจะเป็นไฟล์นะครับ มันจะเป็นไฟล์Excel นะครับคือไฟล์ Excel ที่ทำสูตรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกที่ดาวน์โหลดนะครับเลือกดาวน์โหลดตรงที่เราจะใช้งานนะครับคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นลิงก์ไปที่ Google Drive นะครับก็คือตรงนี้ผมอัปโหลดไปให้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ มีรายการอย่างนี้นะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการเรานะครับก็คลิกที่ตรงนี้นะครับคลิกดาวน์โหลดนะครับด้านบนแท็บด้านบนนะครับของบางคนอาจจะอยู่ตรงกลางนะครับคลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับคลิกดาวน์โหลด เสร็จแล้วเราจะได้เป็นไฟล์นะครับ นี่ครับเราจะได้เป็นไฟล์ Excel มาเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิดไฟล์ Excel ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็นำไปปรับแต่งใช้งานกันได้เลยนะครับตรงนี้ก็สามารถคลิก edit ได้เลยนะครับ เนี่ยฮะเราก็ได้ไฟล์เรียบร้อยนะครับ ก็ยังไงลองเข้าไปดูกันนะ ลองเข้าไปเลือก ดูนะครับว่าอันไหนที่เรา จะใช้งานบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับการแนะนำสูตรต่างๆนะครับ ก็ลองเข้าไปเลือกดูกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ